สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะก็อยู่ช่อง ViVChannel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะมาเล่นเกม อันเนี้ยลูกบอล ก็คือเรายกตัวเลือกให้เพื่อนว่าจะให้เราทำคลิปอะไรนะคะ ก็คือเพื่อนบอกมาให้ทำเกมนี้แล้วก็ต้องทำแล้วเพื่อนคนนั้นก็ชื่อว่าชมพู BTS ชื่อเล่นเขาก็ชมพู แต่ชื่อจริงชนการปานโพเราอยู่ห้องเดียวกันกับเพื่อนนะคะ ส่วนเราชื่อวิวนะคะ ก็คือชื่อจริงเราก็จุฑารัตน์เปลี่ยนคำ อยู่ป.3 เหมือนกันอยู่3/2เดียวกันเลย โรงเรียนของนายเจริญราษฎร์นะคะ โอ้ย เสียงแหบๆนิดนึงนะ เพราะเป็นหวัด แต่วันนี้ก็คือวันหยุดไง วันหยุดพรุ่งนี้ชดเชย แบบจะนอนดึกก็ได้อะเนาะ วันนี้ไม่รู้จะไต่แรง Free Fire ได้หรือเปล่า จากที่จริงอะเราไม่ ที่จริงอะ ใน Free Fire เรา rank บอล3แต่ว่าเราไม่ได้เล่นนานก็เลยได้ไปอยู่บอล1เพราะว่าเราไม่ได้เล่นตั้งแต่ป.2 แล้วโหลดมาตอน เอ้ยไม่ได้เล่นตอนป.2 แบบปลายปีอะ ไม่ใช่ ต้นเทอมนะ แบบปลายเทอมใกล้ๆจะปิดเทอมอะ ที่เราไม่ได้เล่น แต่ว่าตอนป.2 เนี่ยได้เล่นอยู่ มันอัปเดตเราอัปเดตไม่ได้แต่อันเนี้ยอัปเดตได้นะคะเพราะว่าเราเคลียร์พื้นที่เรียบร้อย ส่วน ทุกคนน่ะจะรู้จักชื่อเราไหม ก็คือเราชื่อวิว บอกไปยังวะ มันลืม โอเคนะคะทุกคนก็คือตอนเนี้ย เป็นเวลานี่เลย 4:23 วันนี้เราได้อยู่บ้านเพราะว่าเป็นวันหยุดเฉยๆของเรียนของนายเจริญราษฎร์ส่วนของนายวิทยาค่ะไม่ได้หยุดนะคะ ใครที่อยู่แถวนั้นก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ เสียงแหบว่ะ <coughs> เก็บเหรียญ เงิน325แล้วดูจาก ให้เราดูจากตรงนี้นะคะก็คือเงินของเรา เก็บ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  ทำไมมันเยอะจัง เราจะ ไปดัน35ให้ได้ ถามว่าเกมนี้สนุกไหมก็สนุกนะแต่ว่าเวลาเราแพ้มันจะหัวร้อนอะแต่ว่าอยู่โรงเรียนไม่กล้าหัวร้อน อ้ายผ่านแล้วส่วนจะผ่านนะทุกคนมันยากอะ โอเคสำหรับใครที่แบบเป็นที่ชอบเล่นภาคนี้ ก็คือมันคนละภาคกับภาคอื่นๆทั่วไป เอ้าเป็นไรวะ ติด เอ้า ค้าง แล้วก็เขาจะมีรางวัลให้เป็นทุกวันด้วยนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะมาดู เราจะถ่ายให้ดูว่ารางวัลมันเป็นยังไงนะคะ จะถ่ายตอนเที่ยงนะคะ เพราะว่า ตอนเช้าเราไม่ค่อยเล่นเกมนี้ แต่ว่าตัวเลือกที่เราให้เพื่อนเรา เลือกก็จะมี 1 Free Fire 2 TikTok 3 Sakura 4 เกมนี้ก็คือเกมลูกบอล เนาะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคทุกคนนะคะ คือเมื่อกี้แอบเล่นไปก่อน เพราะว่า พี่ชายเรามา แบบมันชอบด่าเราอะเวลาเราถ่ายคลิปนะคะ ก็เลยแบบ ไม่กล้าถ่าย ก็เลย stop ไปก่อนอันนี้เดี๋ยวพอพี่ชายมาเราจะแบบเงียบๆ บางทีเราก็จะ stop นะ วิทุกคนทำไมด่านนี้เราไม่ได้ตายหรือตายอะ ไม่ได้ดูมันลืม พอพี่ชายมาลืมเลย มันเลิกเรียน มันเพิ่งเลิกเรียน มันเพิ่งไปอาบน้ำโอ๊ะอุ๊ยตายแล้วอะไม่น่าพูดเลยว่าไม่ตายอะ ทุกคนค่ะใครที่แบบอยากเห็นหน้าเราอะ จะได้ใช่ เพราะแบบเราก็ ไม่อยากเปิดเดี๋ยวมันคอมเมนต์ไม่ได้ ส่วน Free Fire รอก่อน จะลงวันนี้นี่แหละ แต่ว่าที่จริงอัดไว้แล้วนะแต่ยังไม่ลง แต่ จะอัดใหม่ เพราะตอนนั้นน่ะเรามีบางอย่างผิดพลาดมันมีข้อความ โอเคนะคะที่เรา stop ไปเมื่อกี้ก็คือ ง่ายมากพ่อแม่อุ้ยไม่ใช่ พี่มา ผามี ไม่อยาก ก็คือเมื่อกี้นะคะเราก็ แบบ โอ้ย ที่จริงอะเรา stop ก็เพราะ ออกไปกินน้ำหิวน้ำนะคะ โอ้ไม่ก็ โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบที่เราการเล่นเกมอันนี้บ้างนะคะแต่ชื่อเกมนะคะก็คือมีอยู่ว่าจะออกก่อน ใครว่าเราไม่เล่น Free Fire จริงๆก็ลองพูดมาเลยเนี่ย เล่นจริงๆเล่นจริงๆนะ Free Fire อ่ะใครที่ว่าเราไม่เล่นนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะอย่าเพิ่งชื่อเกมมันก็จะประมาณนี้นะเนี่ยเกมเนี้ย นี่ชื่อเกมประมาณนี้นะใครที่อยากเล่น โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเราจะ stop เพื่อ บ๊ายบายจ้า เย็บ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 